ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจ่ายเงินค่าอินเทอร์เน็ตของ TOT นะครับ โดยผ่านหน้าเว็บ TOT e-service นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เข้ามาที่เว็บนะครับ ก็ในช่องแรกนะครับ ก็คือให้เราใส่เลขหมายบริการอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ครับ ในส่วนของช่องด้านล่างนี้นะครับ ให้เราใส่รหัสที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นชื่อและนามสกุลนะครับ อันนี้จะเป็นเลขหมายอินเทอร์เน็ตที่ผมกรอกไปตะกี้ครับ ทีนี้ ใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อรับรหัสนะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ รหัสก็จะถูกส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผมใส่เข้าไปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็กรอกรหัสที่ทางเว็บเขาส่งมาให้นะครับ หลังจากกรอกรหัสเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการเน็ตของเรานะครับ ก็อย่างของผมเนี่ยจะมีสองเดือนนะครับ คือผมสามารถจ่ายสองเดือนพร้อมกันก็ได้ โดยการติ๊กด้านหน้า หรือจะจ่ายเดือนเดียวก็ได้นะครับ ถ้าสมมติจ่ายเดือนเดียวก็ กดคลิกชำระค่าบริการนะครับ แต่ถ้าใครอยากจ่ายสองเดือนก็ติ๊กทั้งสองอันนะครับ เสร็จแล้วก็กดชำระค่าบริการครับ อ่า ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้า สรุปการชำระนะครับ ก็เลขหมายนี้นะครับ ก็เป็นจำนวนเงินเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆจะจ่ายก็ยืนยันการชำระนะครับ อ่า พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็คือ ให้เรามาดูตรงประเภทการชำระนะครับ ก็คือให้เราเลือกว่าเราจะชำระแบบไหนนะครับ ส่วนผมจะจ่ายแบบบัตรเดบิตนะครับ หักผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยนะครับ ผมก็เลือก หักผ่านบัตรเดบิตนะครับ จากนั้นผมก็กดชำระเงินนะครับ อ่า พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ให้เราใส่หมายเลขบัตรนะครับ แล้วก็วันหมดอายุของบัตรนะครับ ชื่อ ชื่อที่แสดงบนบัตรนะครับ ก็คือชื่อของเรานะครับ โดยให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลือกธนาคารนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ข้อมูลก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาเลือกธนาคารนะครับ ธนาคารผู้ออกบัตรนะครับ ของผมเป็นบัตรกรุงไทยนะครับ ก็เลือกเป็นกรุงไทย เสร็จแล้วก็ใส่เลขสามตัวหลังบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ เสร็จแล้วกด Submit ครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนว่า ยืนยันการชำระอีกครั้งนะครับ ก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ ระบบจะส่งรหัสมาอีกครั้งนะครับ ในการยืนยันการชำระนะครับ เราก็ใส่รหัสที่ทางเว็บเขาส่งมาให้นะครับ ในช่อง โอ ที พี ตรงนี้นะครับ ใส่รหัสเรียบร้อยก็กด ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส มาแจ้งที่มือถือของเรานะครับ ว่ามีการ หักเงินเรียบร้อยนะครับ เราก็กดต่อไปได้เลยครับ อ่าเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วครับ